โต๋-ไบร์ทตอบแล้วหลังโดนจับตามีข่าวดีท้องแล้วจริงหรอ หลังจากกลับมาจากทริปปารีสคู่รักผู้ประกาศข่าวสาวไบร์ท พิชญทัฬห์และสามีนักร้องโต๋ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตจับตามองอย่างมาก หลังจากที่โตโพสต์แคปชั่นในอินสตาแกรมว่าน้องปารีส 2024 ทำให้หลายคนสงสัยว่าไบร์ทกำลังตั้งท้องหรือไม่ ล่าสุดไบร์ทได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ในรายการของเธอ โดยเปิดเผยว่าทริปล่าสุดที่ไปฝรั่งเศสนั้นสนุกมาก เนื่องจากได้ไปเยี่ยมพี่สาวและหลานที่อาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งการท่องเที่ยวในทริปนี้ถือเป็นเรื่องรองจากการไปเยี่ยมครอบครัว สำหรับเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าเธอกำลังตั้งท้องหรือไม่นั้น ไบร์ทหัวเราะและบอกว่าตอบอะไรดี พร้อมกล่าวต่อว่าตอนนี้ยังคงทำงานตามปกติ และทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ